หูยภายในอย่างสวยอะทุกคนดูดิเบาะสีฟ้า โอ้ภายในแบบโคตรโคตรสวยแล้วเป็นไฟดิจิตอลด้วยมัน สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วกับลุง Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม CarParking หรือ Cpm นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มาในธีมของนักเบสบอลนะครับผมก็เป็นเสื้อใหม่ที่เข้ามาในการ Update ล่าสุดครั้งนี้นะครับผมวันนี้ลุง Shadow ก็จะมาทำการ Review นะครับผมรถทั้งหมด 3 คันนะเอ้ยไม่ใช่ดิทั้งหมดลุงเขาที่ลุงบอกไป 3 คันใช่ไหมจริงๆมันมีคันที่ 4 ด้วยนะทุกคนลุงก็เพิ่งจะเห็นนะครับผมเดี๋ยวไป Review รถทั้งหมด 4 คันนะผมมาดูกันนะผมว่ารถแต่ละคันจะสวยงามขนาดไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูเลยครับผมรถคันแรกจะเป็นรถรุ่นอะไรครับผม let's go อย่างหนึ่งครับผมลุงจะบอกว่ารหัสลุงนะครับผม ID ลุงนะนี่คือ ID อันนี้ ID หลักนะ ZW316562 นะครับ ID หลักนะครับผมเป็น ID ที่ไม่มี GG ส่วน ID ที่มี
Okay.
GG นะครับผมได้บินไปแล้วเมื่อวานลงไปลบแอปแล้วออกแล้วติดตั้งใหม่ ลืมรหัสนะครับผมจำรหัสไม่ได้ก็เลย ลืมรหัสไปนะครับผมก็คือ ID นั้น ZW316562 นั่นนะเฮ้ยไม่ใช่ HP384050 นะ HP384050 อันนั้นนะลุงลืม ID แล้วก็ลืมรหัสไปแล้วครับรหัสมันได้หายไปแล้วลุงก็หาไม่เจอเหมือนกันเดี๋ยวค่อยทำ ID ใหม่นะครับผมโอเคมาดูรถคันแรกครับผมรถคันแรกนะครับผมก็คือรถรุ่นอะไรดี ราชสีห์นี่มาแล้วครับผมคันที่53 54ดิ50 54นั่นก็คือราชสีห์แห่งฝรั่งเศสนะครับผมนั่นก็คือรถยุค 90 นั่นเองรุ่นอะไรเอ่ยมีใครรู้บ้างไหมนั่นคือรุ่นโปโยนะครับผม 407 นะครับผมโปโย 407 ก็คือ รถเก๋งที่มันเอามาทำรถซิ่งนะครับในสมัยยุค 90 นะวัยรุ่นยุคนั้นยุคพวกวัยรุ่นยุโรปนะครับผมเอารถคันนี้มาทำเป็นรถซิ่งนะเพราะว่าเครื่องมันแรงนะทุกคนนะโอเคครับผมเรามาดูกันนะครับผมว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนนะดูภายในนะครับผมคันนี้ก็อยู่ประมาณ 400,000 นะ 3-4 แสนนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ น้ำหนักอยู่ที่ 1,400 นะก็ถือว่าไม่หนักไม่เบานะกลางๆนะครับผมพอสมควรนะ ก็เครื่องนะผมก็มีเครื่องลงเครื่อง 200,000 ได้นะ อันนี้ก็ โอเคลุงก็ไม่มีตังค์นะครับ <laughs> คือดีตังค์มันหมดนะครับผมพอดีรหัสนี้ไม่ได้ปั๊มตังค์นะก็คือตังค์หมดนั่นแหละนะครับผมก็ จะประมาณนี้ตังค์หมดนะครับว่าเดี๋ยวเข้าไป ลองเทสเครื่องในเกมนะผมว่ามันวิ่งยังไงนะลงเอาเครื่องแค่ 50,000 พอนะ นี่ก็เดี๋ยวดูชุดตรงชุดแต่งเขานะครับมีอะไรกันบ้างนะ อันนี้ราชสีห์ แห่งฝรั่งเศสนะครับผมล้อเลอะอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะอันนี้แล้วนี่ด้วยปรับล้อได้นะครับผมนี่ ใครอยากชอบปรับนู่นปรับนี่ล้อบงล้อแบะล้อใหญ่นะครับผมก็ลองปรับดูนี่ไหม อันนี้ล้อซ้ายล้อขวา ล้อเข้าล้อออกนะอ่ะก็ลองปรับกันดูนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกไหมชุดแต่งเขาก็ไม่มีอะไรนะ มีแค่นี้นะครับผมแล้วก็พวก ชุดแต่งเขานะครับผมมาดู นะครับ มีไหมเฮ้ยมีว่ะทุกคนแต่ลุงลุงลองแต่งดูนะทุกคนนะเขาว่ารถคันนี้ชุดแต่งเฟี้ยวอยู่นะ ดูนะครับผมนี่อ่ะ เฮ้ยชุดแต่งเฟี้ยวอยู่นะเอ้ย เอาเรื่องอยู่อ่ะก็เดี๋ยวแต่งไปคร่าวๆนะผมเดี๋ยวลุงจะไป Review แต่ละคัน ให้ดูนะครับผม เฮ้ยอันนี้สวยว่ะอ่ะ ชุดแต่งเขาก็เป็นสไตล์อะไรนะ สไตล์แบบยุโรปนะทุกคนนะดูแต่ก็เท่อยู่นะเนี่ยทุกคนดูดิโคตรใหญ่อ่ะ แล้วก็ชุดแต่งอันนี้ก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้ ใส่ข้างหลังเข้าไปอุ้ย เฮ้ยมันเหมือนหวอว่ะแต่มันเป็นเหมือนอะไรแท็กซี่เหรอ ไฟแท็กซี่ปะอ่ะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้อ่ะเฮ้ยก็เฟี้ยวอยู่นะแต่ข้างหลังทำไมข้างหลังไม่มีวะ ลุงก็งงว่าทำไมสเกิร์ตหลังไม่มีวะ มีดิต้องมีดิ ไม่มีเฉย มีแต่ข้างหน้า งงปะ <laughs> โอเคทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองมาวิ่งกันดูนะผมว่ารถคันนี้แล้วก็ภายในมันจะสวยขนาดไหนครับผม let's go ครับผมเข้าไปในเกมเลยมาแล้วครับผมนี่หุ้ยออกตัวดีนะเนี่ย นี่ขนาดเครื่องแค่100,000เนี่ยทุกคน ใช้ได้เลยอ่ะใช้ได้เลย ดูนะครับผมเดี๋ยวดูภายในนะทุกคนนะ ภายในจะสวยไหม นี่ภายในเขาก็จะเป็นรถรุ่นเก่าแหละภายในก็จะไม่มีอะไรมาก นะ โอเคนะ ก็ประมาณนี้ โอเคใครชอบนะครับผมก็ลองไปจับไปจองไปซื้อได้นะครับผมราคาไม่เกิน 400,000 นะเงินในเกมนะครับผมเงินเขียวนะโอเคเดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะครับผม คันนี้ก็เฟี้ยวอยู่นะเดี๋ยวลุงเอามาลองทำเล่นดูนะครับผมโอเค let's go ไปดูคันต่อไปครับผม เอาล่ะมาดูคันต่อไปนะครับผมคันต่อไปนะคันที่เท่าไหร่นะครับผมไปดูนะครับผม เดี๋ยวทีเด็ดเรามาไว้ที่หลังนะ ก็เพื่อนๆก็จะรู้แล้วแหละว่ามีคันไหนบ้างนะครับผม แล้วก็มาดูคันนี้ครับผม นี่เลย กระบะตัวใหม่นะทุกคนนะนี่ น่าจะเป็น Dodge Ram นะทุกคนนะราคา 1,000 ทองนะ นี่อันนี้ก็ไปดูชุดแต่งเขานะครับผมมีอะไรกันบ้างนะก็ไม่มีอะไรมีชุดแต่งนี่ข้างหลังแค่นี้เอง นะครับผม ก็ใครชอบก็ไปลองดูได้นะครับผม เดี๋ยวลุงจะทำการเข้าไปเทสเครื่องดูนะ ตอนนี้ก็ <laughs> คือไม่มีตังค์นะครับผมไม่มีเงินแต่งเครื่องนะ เงินร่อยหรอหมดแล้วนะครับผม เงินร่อยหรอหมดแล้วเห็นไหม เงินหมดเกลี้ยงเลยนะครับผม ไม่มีตังค์จะแต่งเครื่องกันเลยทีเดียว ก็แต่งไปพอประมาณนะครับผมเดี๋ยวลองเข้าไปเทสดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมรถรุ่นนี้นะ โอเคครับผมเข้าไปในเกมกันเลย let's go มาแล้วครับผม Dodge Ram นะ น่าจะเป็นรุ่น Ram ใช่ไหม Dodge Ram อันนี้ก็การขับนะผมก็คล้ายๆ Ford นะสไตล์คล้ายๆ Ford นะ น้ำหนักก็อยู่ประมาณคล้ายๆ Ford นั่นแหละประมาณ 1,700 ปลายๆนะ 1,700 1,800 นะ น้ำหนักก็อยู่ประมาณนี้ ก็ถือว่าหนักพอสมควร นะครับผมนี่ก็ประมาณนี้อ่ะ ใครชอบก็ไปลองกันได้นะครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นไฟมงไฟหมาก ไฟลงไฟหรี่ นะ ก็น่าจะแต่งสวยอยู่นะเนี่ยดูรอบๆแล้วนะครับผม อ่ะก็ใครชอบก็ลองไปแต่งเล่นกันดูได้นะครับผม อันนี้ก็ดูภายในเขา ก็สวยอยู่นะเนี่ยเป็นแบบเรียบๆหน่อยนะไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย นะครับผมอ่ะ ใครชอบก็ไปลองขี่ขือกันได้นะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวลุงจะทำการไปดูรถอีกคันนะครับผม อ่ะไปดูรถอีกคันนะครับผมว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับผม let's go โอเคไปดูรถอีกคันนะครับผมคันนี้ก็เป็นคันที่122นะใครสนใจก็ลองได้นะครับผม ไปดูคันต่อไปนะครับผมมาแล้วครับผมคันที่113นะ 1,000 ทองนะครับผมน้ำหนักอยู่ 1,800 นะถือว่าหนักทีเดียวเลยนะครับผมหนักเลยนะแต่ว่าเป็นรุ่น BM M3 นะซีรีส์ M3 นะทุกคนนะก็สวยอยู่นะรุ่นนี้นะครับผม ไปดูชุดตรงชุดแต่งเขานะครับผมมีอะไรกันบ้างนะไม่มีอะไรเลยชุดแต่งก็มีแบบแค่นี้ นะแค่นี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองไปดูเครื่องก็ 200,000 เหมือนเดิม เดี๋ยวลองไปวิ่งดูนะครับผมว่าภายในอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงนะครับผมใครเผื่อใครชอบใครสนใจก็ไปลองกันซื้อกันจับกันจองได้นะครับผมก็ต้องมีทองนะครับผมอ่ะ โอเคครับผมนี่ขนาดเครื่องเดิมๆแล้วทุกคนนะดูดิ อุ้ยเฟี้ยวว่ะ ออกตัวดีนะ เฮ้ยสวยอยู่นะถ้าใครชอบ BM นะครับผมก็จัดเลยครับผม BM M Series 3นะ BM M3 นั่นแหละM3 อ่ะ ใครชอบก็จัดนะครับผมจะประหยัดทำไม ก็ลองวิ่งดูนี่ขนาดเครื่องเดิมๆเนี่ยยังออกตัวดีนะ ถือว่าเครื่องเขาแรง แรงใช้ได้เลยนะครับผม นี่ดูแล้วก็ไปดูภายในนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง หูย หูยภายในอย่างสวยอะทุกคนดูดิเบาะสีฟ้า โอ้ภายในแบบโคตรโคตรสวยแล้วเป็นไฟดิจิตอลด้วยมันเป็นรถรุ่นใหม่ไงทุกคน โอ้สวยจัดเลย นะ โอ้สวยเกิน นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ทุกคนรถรุ่นนี้ใครชอบก็ไปจับไปจองกันได้นะครับผม นี่ BM M3 นะครับผม ซีรีส์3สวยสวยจัดเลยเห็นคนเอาไปทำ drift อยู่นะน่าจะ drift ดีด้วยนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันคันต่อไปนะครับผมไปดูว่าคันต่อไปจะเป็นรุ่นอะไรนะครับผม let's go คันต่อไปนะครับผมนั่นก็คือรถรุ่นนี้ครับผมที่ทุกคนรู้กันหมดอยู่แล้วนะคันที่108นะครับผม นั่นก็คือรถเมล์นะครับผมรถ Bus นั่นเองกดซื้อไปเลย นี่ ก็ลุงก็มา Review กันคร่าวๆไปแล้ว สักช่วงหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีได้ นี่ก็มีพวกอะไรอีกอะชุดแต่งเขาก็ไม่มีอะไร นะครับไม่มีอะไรเลย มันแต่งยากอยู่แล้วแหละ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวลองไปวิ่งดูนะครับผมว่าวิ่งดีหรือเปล่าน้ำหนักเขาค่อนข้างจะหนักเลยนะ น้ำหนักอยู่ที่ 11,000 โหน้ำหนักหนักที่สุดในเกมแล้วนะ10,000 กิโลนะครับผมโคตรหนักน้ำหนักมากเลยอ่ะเราลองวิ่งกันดูในเกมนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมอ้าวมาแล้วครับผมรถเมล์เหลืองครับผม ค่อนข้างจะยาวนะแล้วก็เลี้ยวยากมากนะสำหรับลุงชอบนะ ชอบนะครับผมคันนี้ เพราะมันเป็นการขับที่แบบมิติใหม่แห่งการขับอ่ะแล้วก็ ข้างบนเนี่ยสามารถนั่งได้ทั้งหมด19คนนะรวมคนขับด้วยก็เป็น20คนนะก็คือ ทุกคนที่เข้ามาในห้องนะผมสามารถนั่งรถคันนี้ไปเที่ยวคนเดียวได้เลยโดยไม่ต้องเอารถคันอื่นไปนะครับผมเดี๋ยวลุงก็จะทำจัดทริปนะพาแบบ FC ไปเที่ยวนะโดยการขึ้นรถคันนี้ไปทั้งหมดเลยนะครับผมก็ไปแบบไปเที่ยวกัน นะครับผมนี่โคตรเฟี้ยว <laughs> รถเมล์นรกนะครับผมเดี๋ยวลุงจะพาเหินพาแบบซิ่งไปแบบตามที่ต่างๆนะ นี่นะครับผมดูภายในก็เฟี้ยวอยู่นะเดี๋ยวไปดูภายในจริงๆนะครับผมช่วงไอ้หน้าปัดนะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม สวยอยู่นะ นี่นะครับผมอารมณ์ในการขับนะนี่แล้วเวลาคันคนขึ้นก็จะเห็นนะ นี่เห็นนะครับผมเห็นวิวข้างหลังเลย นี่ ก็เฟี้ยวอยู่นะทุกคนนะใครชอบนะผมก็ ไปจัดกันได้นะครับผมคันนี้นะก็เฟี้ยวอยู่นะ ลุงก็ชอบนะครับผมนี่ โอเคก็มาประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวรอบหน้าเรามาเล่นกิจกรรมกัน นะครับผมนี่อย่าลืมนะเดี๋ยวลุงจะเอาคันนี้พาน้องๆ FC ไปพาไปเที่ยวนะครับผมนี่ความฝันของลุงเลยนะพา FC ขึ้นรถ Bus ไปเที่ยวกันนะครับผม โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมทีนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับจูฮู